ตั้งใจตรงดิ่งมา Foodland นะคะ มาตามหาลูกชิ้นลูกชิ้นที่พลอยชอบมาก
เป็น
แล้วมา Foodland ทีไรนะคะ ก็จะชอบมาซื้อของสดตุนที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่ แล้วก็ลูกชิ้น homemade ของเขานะคะเดินมาที่ shelf แล้วโหผิดหวังมากคือลูกชิ้นที่เราตามหาก็คือลูกชิ้นสาหร่ายไม่มี เพิ่นไปเจอพนักงานก็เลยถามพี่พนักงานว่าลูกชิ้นสาหร่ายมีไหมคะเขาก็บอกว่ามีค่ะลูกค้าเดี๋ยวรอเดินไปสักพักนะคะเดี๋ยวรีบไปแพ็คมาให้
คะ เอาอันไหนคะ
เอาในมือก็ได้ดูวอตปก่อน
ระหว่างหยิบของรอแป๊บเดียวค่ะก็มาแล้ว
ทุกคนที่เรามาก็คืออันนี้
บอกเลยว่าไม่เหมือนที่ไหน Food land ก็คือทำลูกชิ้นสาหร่ายได้อร่อยมากๆ ก็เลยตุนเอาไว้เลยนะคะสามแพ็คเดี๋ยวเอาไปใส่ freeze เอาไว้ สมใจอยากแค่นี้แหละที่มา Food land คือมาตุนลูกชิ้นสาหร่ายทรงเครื่อง ที่นี่เขาจัดเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ ชอบมากเลยเวลาทำพวกสุกี้ชาบูหมูกระทะอะไรแบบเนี้ยคือแพ็คเล็กมันกินได้หลากหลายไง อันนี้ก็เอาแมงกะพรุนไปนะคะพลอยก็ชอบปลาหมึกกรอบเขามากคือปลาหมึกกรอบเขาไม่มีกลิ่นเลยทำสะอาดสุดๆ
จบ
คลิปช้อปปิ้งที่ Food land ค่ะใครยังไม่เคยไปเดินนะลองไปเดินดูนะจะติดใจมากๆ